หอมมากพี่หอมมากครับ
ไม่มีคนขู่ผมครับผมไม่กลัวใครด้วยครับ
หอมมาก เฮ้ยหอมมากครับ
กูติดกูติดกูติดไม่ไม่อยากพูดอยากพูดเอออยาก อยากพูดอยากพูดที่ผมไม่ออกมาสามปีอ่ะ ผมเจ็บผมเสียใจแต่ละคนจิตใจแต่ละคนแม่งไม่เหมือนกัน และอีกอย่างผมอยากพูดนะครับผมไม่รู้ผมไม่ได้รู้จักกับคนบนเรือเลยนะครับสักคนเดียวผมรู้จักแค่กติกแค่คนเดียวแล้วผมก็ไม่ได้สนิทกับกติกด้วยครับ แล้วคนที่บอกว่าผมรู้จักกับคนบนเรือคนคนบนเรือรู้จักผมผมไม่เคยรู้จักใครเลย ก็ไม่เป็นไงครับก็ดีใจครับที่ ได้ออกมาแสดงความบริสุทธิ์แล้วก็ทำตามหน้าที่แล้วก็ ทำในสิ่งที่เขานัดแล้วครับแล้วก็ถ้ามีปัญหาหรือ มีเรื่องสำคัญอะไรที่เขา จะขอเพิ่มก็ทักมาหาผมโดยตรงได้เลยครับ ครับผมก็ ไปเออก็คือว่า ให้ข้อมูลทาง คดีไปกับทาง ดี เอส ไอ เรียบร้อยหมดแล้วครับ
ขอภาพนิ่งเออให้ข้อมูลในเรื่องอะไรบ้าง
ก็ทุกเรื่องเลยครับผมครับ
ให้ฟังว่าพูด
พี่เบิร์ดค่ะแต่หนูขออนุญาตถามย้อนหลังได้ไหมคะว่าตอนที่วันนั้นนะคะที่เกิดเรื่อง
ครับ
เราทำอะไรอยู่แล้วก็ก่อนหน้านี้ที่คุณแตงโมบอกว่าอยู่ภูเก็ตด้วยกันนะคะเกิดอะไร
อ่าเดี๋ยวผมขออธิบายง่ายๆเลยนะครับคือว่าผมไปภูเก็ตวันที่สิบเจ็ด แล้วผมกลับจากภูเก็ตวันที่สิบเก้า แล้วคือโมลงเรือวันที่ยี่สิบสี่ แล้วจะมาบอกว่าผมรีบกลับมาวันเดียวอะไรอย่างนั้นอ่ะผมก็งงก็คือว่า ไทม์ไลน์จริงๆแล้วอ่ะ คือผมเดินทางวันที่สิบเจ็ดแล้วผมก็กลับกรุงเทพมาวันที่สิบเก้า แล้วรู้สึกว่าโมก็มีถ่ายละครที่เป็นละครที่เขาถ่ายยังไม่จบ ก็คือถ่ายต่อถ่ายละคร วันที่ยี่สิบสองหรือยี่สิบสามอะไรประมาณนี้ผมอาจจะจำไม่ได้ประมาณนี้ครับ
ในวันนั้นนะคะวันที่ลงเรือไปขออนุญาตถามค่ะ
ครับ
ว่าพี่แตงโมบอกอะไรกับเราบ้างคะว่าจะไปทำอะไรคะ
ก็คือ บอกผมก่อนที่จะลงเรือคืนหนึ่งครับสมมุติว่าพรุ่งนี้จะลงเรือบอกผมคืนนี้ว่า วันพรุ่งนี้เดี๋ยวเขาอ่ะจะไปกินข้าวกับเพื่อนนะ ลงเรือไปกินข้าวกับเพื่อน แล้วผมก็ถามว่าไปกับใครเขาก็บอกว่าไปกับเพื่อนกติกแค่นี้ครับผมก็ไม่ได้ถามต่อแล้ววันที่ลงเรือก่อนที่เขาเขาจะเดินทางออกจากบ้าน ผมได้นอนอยู่บนเตียงแล้วเขาก็แต่งตัวเสร็จแล้วเขาก็เดินขึ้นมาลาผม ว่าที่รักเขาไปแล้วนะเขาออกจากบ้านแล้วนะมาหอมแก้ม ครับ ก็คือ นั่นแหละครับ
วันนั้นเราเลยรู้สึกว่าเหมือนเป็นการเป็นลางสังหรณ์เหมือน
ไม่ได้เป็นลางอะไรเลยครับก็คือปกติเหมือนเขาออกไปถ่ายละครเขาก็มาลาผมปกติเลยครับผม ครับ
บอกแค่ว่าจะไปกินข้าวกับเพื่อนใช่ไหมคะแล้วบอกว่ามีคุณกติกแล้วก็มีใครอีกไหมคะหรือบอกแค่ชื่อคุณกติกคนเดียว
ใช่ครับ บอกแค่ชื่อกติกคนเดียวครับแล้วผมก็ไม่ได้ถามอะไรเพิ่มแล้วครับและอีกอย่างผมอยากพูดนะครับผมไม่รู้ผมไม่ได้รู้จักกับคนบนเรือเลยนะครับสักคนเดียวผมรู้จักแค่กติกแค่คนเดียวแล้วผมก็ไม่ได้สนิทกับกติกด้วยครับแล้วคนที่บอกว่าผมรู้จักกับคนบนเรือคนคนบนเรือรู้จักผมผมไม่เคยรู้จักใครเลย ผมไม่มีเบอร์ผมไม่เคยคุยกับใครทั้งนั้นคนบนเรือ
ชื่อเอกด้วยครับ
คนแล้วคนชื่อคนชื่อเอ็กที่ออกมาให้สัมภาษณ์หรือที่ออกมาให้ข้อมูล
ออกรายการ
ออกรายการอะไรสักอย่างผมได้ไปดูมาแล้วผมรู้จักกับเขาแต่ผมไม่ได้สนิทกับเขาผมรู้จักกับเขาแค่วันเดียว
วูบ
คือเพื่อนผมที่เป็นเพื่อนสนิทผมชื่อน็อต น็อตเป็นเพื่อนผมรู้จักกับคนชื่อเอ็กเป็นเป็นรุ่นน้องกับคนชื่อเอ็กแล้ววันนั้นผมได้ไป ขับรถเล่นกับเพื่อนผมแล้วก็รุ่นน้องผมที่บางแสน เพื่อนเพื่อนผมที่ชื่อน็อตโทรไปหาคนชื่อเอ็กว่าพี่เดี๋ยวผมไปขับรถเล่นกันที่บางแสนเขาก็ติดต่อกันอะไรของเขาแต่ผมมันไม่ได้รู้จักกับคนชื่อเอ็กเพิ่งไปรู้จักกันแค่วันนั้นแล้วหวัดดีครับพี่พี่ชื่อเอ็กแค่นั้นเลยแล้วผมก็ไม่ได้ติดต่ออะไรเขาไม่มี connection ไม่มีไลน์ไม่มีอะไรกับเขาเลยเขาสนิทกับคนชื่อน็อตมากกว่าเขาเจอผมแค่ครั้งเดียวก็คือวันที่ขับรถเล่นแค่นั้นเลยครับแล้วผมก็ พูดอธิบายข้อมูลที่มีประโยชน์ กับทาง ดี เอส ไอ ไปหมดแล้ว คือผมไม่สามารถพูดอะไรได้มากกว่านี้นะฮะ
ดีมากเลย
ครับผม
ขอมากครับ
หลังจากที่ที่แตงโมออกจาก
ขอ ขอมาเป็นไม่ได้แค่นี้
ออกจากบ้านไปค่ะ
ครับ
ได้ได้พูดคุยอะไรกันอีกไหมคะ
ไม่ได้ก็คือทัก มันอยู่ในข้อความมันอยู่ในรูปรูปคดีครับก็คือมีหลักฐานทุกอย่าง ผมให้ทาง ดี เอส ไอ ไปหมดแล้วครับ
สรุปแล้วทัก
วันนี้ยัง
โอเคครับ
ข้อความกับคุณแตงโมไปครั้งล่าสุดกี่โมงอะคะ
อ่าล่าสุดที่ ที่ที่ไม่ได้ไม่ได้ติดต่อกันแล้วประมาณหนึ่งทุ่มสิบเก้านาทีครับ
หนึ่งทุ่มสิบเก้าคือครั้งสุดท้ายที่เราได้ติดต่อ
ใช่ ใช่ครับ
ได้
วันนี้ยังเชื่อว่าเป็น
ตอนนั้นเขาบอกว่าอะไรคะตอนนั้น
คือเขาก็ถามผมว่าเธอกินข้าวหรือยังเขามาถึงที่ร้านอาหารแล้วลงเรือกินข้าวแล้วเธอทำอะไรผมก็บอกผมผมทำงานทำไมเธอไม่บอกเขา ก็ผมไม่ได้บอกคืองานผมผมทำงานไม่ได้ผมไม่ได้ทำงานประจำวันนี้ผมอยากทำอันนี้พรุ่งนี้ผมอยากทำอันนี้ผมมีหลายอาชีพครับ
ขอมากครับ
เดี๋ยวผมขอ
ขอมากครับขอโทษนะครับ
ขอขออีกนิดนึง
ขอโทษพอแล้วครับ
อ่าอ่าครับ
วันนี้ยังเชื่อว่าเป็นอุบัติเหตุอยู่ไหมคะ
คือลึกๆแล้วผมไม่เชื่ออยู่แล้วครับครับอ่าผมผมขออนุญาตนะครับ
มันมันมัน อยู่ในสำนวนคดีอะครับโทษ
มันอยู่ในคดีหมดแล้วครับ
ต้นค่ะขอคำถามเดียวว่าตอนนี้
ทีนะครับ
อ่ะ
จนถึงสังคมมันโจมตีเราเรามองหรือว่าเราอยากอธิบายกับเขาว่ายังไงบ้างคะ
คือ
อ่าพูด
ผมอยากให้สังคม เสพข่าวแต่ยังไม่ต้องเชื่อข่าวที่เสพทั้งหมด คุณควร คิดวิเคราะห์แยกแยะครับแค่นี้ครับขอบคุณมากครับ
ขอมากครับขอมากครับ ขอมากพี่ ขอมากครับ
ไม่มีคนขู่ผมครับผมไม่กลัวใครด้วยครับ
ขอมาก เฮ้ย ขอมากครับ ขอมากครับ ขอโทษทีนะครับ ขอโทษทีนะครับ ขอมากครับ ขอโทษทีนะครับพี่ ขอโทษทีนะครับ ขอโทษทีครับ ขอโทษทีครับพี่
กูติดกูติดกูติดไม่ไม่อย่าพูดอย่าพูดเอออย่า
โอเค ใจเย็น ใจเย็น
อย่าพูดอย่าพูดที่ผมไม่ออกมาสามปีอ่ะ ผมเจ็บผมเสียใจแต่ละคนจิตใจแต่ละคนแม่งไม่เหมือนกัน
โอเค
ลายมือแม่งยังไม่เหมือนกันเลยความคิดยังไม่เหมือนกันเลยคุณจะมา
โอเค โอเค
เอาง่ายๆนะครับผมขอโทษที่มี อาการหรือ มีอาการแบบนี้ผมรู้สึก อึดอัดนะครับที่เจอข่าว คนโจมตีผมหรืออะไร ผม แค่อยากจะบอกว่า จิตใจคนเราแม่งไม่เหมือนกันเว้ย คนเรา ผมรับได้แค่เนี้ย ผมก็รับได้เท่านี้ คุณรับได้เท่านั้นคุณก็รับได้เท่านั้น คือเหมือนกับว่า ทุกวันเนี้ยผมเลือกทำ ทำใจตามใจผมผมไม่ได้ทำตามใจคนอื่น ที่ผมไม่ได้ออกมาคนอื่นอยากให้ผมออกมา แต่นั่นคือทำตามพวกคุณ แต่ที่ผมไม่ออกคือผมทำตามใจผมครับขอบคุณมากนะครับ
โทษทีนะครับ ขอโทษทีนะครับพี่